ชาวราศีพฤษภนะครับกับการที่ดาวพฤหัสโคจรถอยหลังนะฮะจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับมีการขยับอะไรขึ้นบ้างครับเงินงานหรือความรักอะไรเป็นอย่างไรนะครับมาที่เห็นเด่นๆเรื่องแรกครับใครที่แบบรอคอยข่าวใดมานานนะครับมีเกณฑ์ที่จะมีบทสรุปในช่วงนี้นะครับข้อ2ครับใครที่ว่างงานอยู่มีเกณฑ์จะได้งานหรือว่า งานที่แบบชะลอตัวหรือว่าถูกเบรกอยู่นะครับหรือว่าจะโดนสั่งนะให้ไปทำอย่างอื่นหรือพักนะฮะในกิจกรรมที่เราทำเอาไว้ก่อนมาได้สักหลายเดือนแล้วอะไรประมาณนี้นะครับจะเริ่มที่จะขยับอีกครั้งนึงครับการกดปุ่ม start ในการรันระบบนะครับเรียกว่าเครื่องจักรเริ่มหมุนอีกครั้งหนึ่งดังนั้นงานที่เราเคยทำอยู่แล้วถูกชะลอในด้วยเหตุผลคนใดก็ตามนะครับจะเริ่มได้กลับมาทำหรือโปรเจกต์เก่าๆนะครับปัญหาเก่าๆเรื่องราวเก่าๆโครงการเก่าๆนะครับนี้แหละเหล่านี้มีโอกาสที่จะได้กลับไปทำอีกรอบหนึ่งหรือมีการพิจารณาทำอะไรอีกรอบหนึ่งนะครับอาจจะเป็นการลงทุนที่ ชะลอตัวอยู่นะครับก็จะได้กลับไปลงทุนอีกรอบหนึ่งกันได้นะครับคราวนี้ครับมันเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของมรดกด้วยนะครับ บางคนก็ จะมีเรื่องของมรดกนะไม่ใช่ว่าต้องทุกคนนะครับชาวราศีพฤษภนี้นะครับที่ผมพูดนี่ไม่ใช่ว่าทุกคนต้องเจอเพียงแต่ว่าใครที่แบบคาราคาซังนะฮะกับเรื่องมรดกมาโอเคละมันจะเริ่มที่จะ มีการกระเตื้องขึ้นหรือมีข่าวคราวหรือว่าการดำเนินการอะไรก็ตามมีแนวโน้มที่จะ คงมีความเรียกสำเร็จนะฮะได้มากขึ้นนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งในช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวข้องกับ การสะสางนะครับปัญหาเก่าๆบัญชีเก่าๆหนี้สินเก่าๆนะครับหรือเป็นอย่างที่บอกครับเรื่องของมรดกทั้งหลายนะครับก็จะมีโอกาสที่จะได้ทำแล้วก็สำเร็จด้วยในช่วงเวลาเหล่านี้นะครับคำว่าช่วงนี้คือช่วงที่ดาวพฤหัสโคจรถอยหลังตั้งแต่ช่วงกลางเดือนมิถุนาไปจนถึงช่วงปลายเดือนกันยานะครับ3เดือนเศษในช่วงจากนี้ไป มันจะมีเหตุการณ์ที่ผมพูดเรื่องราวเหล่านี้นะทั้งเรื่องงานเรื่องของโปรเจกต์ได้กลับไปทำ เรื่องของหนี้สินนะครับมีการชำระได้ดีขึ้นเรื่องของการทำงานนะครับมีจ็อบพิเศษหรือว่าเคยทำงานสายใดมาก่อนหรือว่า จะได้เคยลงทุนหรือว่าชะลอเบรกนะครับในสิ่งที่เคยทำอยู่ก็จะได้กลับมาทำอีกรอบหนึ่งนะฮะมันจะไม่ได้ว่างมันจะงานจะยุ่งเยอะขึ้นหนักขึ้นนะครับพยายามค้นคว้าหาความรู้แล้วก็พยายามหาวิธีที่จะทำอะไรมัน save ตัวเองด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเสี่ยงนะมันมีการกลับไปทำกลับไปลงทุนกลับไปทำอะไรนี่พยายามเรียกว่าเน้น play safe และ save ตัวเองเอาไว้ก่อนอย่าเสี่ยงนะครับประการต่อมาในพื้นดวงมีดวงที่จะได้เจอคนที่เราไม่ได้เจอกันมานานบางทีมานานแบบนับ10นับ20ปีเลยนะครับคือมีโอกาสได้เจอบางคนอาจจะเป็นญาติพี่น้องบางคนอาจจะเป็นเพื่อนนะฮะบางท่านอาจจะเป็น คนรู้จักเก่าๆหรือญาติพี่น้องเก่าๆอะไรประมาณนี้นะฮะมีเหตุปัจจัยต่างๆที่ก่อให้เกิดการพบเจอกันเนาะแล้วก็แต่ว่าบางทีอาจจะพบเจอไม่ใช่ว่าต้องเจอแต่ตัวอย่างเดียวบางครั้งอาจจะเจอในโซเชียลในรูปแบบต่างๆก็จะพบเจอกันได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ประการต่อมามีดวงที่เอาเงินเก่าๆมาใช้ด้วยเนาะมันก็มีเรื่องราวเหล่านี้นะครับแล้วก็ไอ้ที่ต้องระมัดระวังมีนะครับไม่ใช่ว่ามันมีแต่เรื่องดีๆอย่างเดียวมันมีเรื่องที่ต้องระมัดระวังก็มีหรือเรื่องที่ต้องจับตาดูเป็นพิเศษคือ โรคประจำตัวนะครับใครที่เคยมีโรคประจำตัวอะไรเก่าๆหรือ เคยแบบ ทำท่าจะหายหรือว่ามันสงบมาสักระยะหนึ่งแล้วโอเคช่วงนี้เราระมัดระวังดีๆนะบางคนอาจจะป่วยเป็นไมเกรนบางคนจะเป็นความดันบางคนจะเป็นเบาหวานบางคนอาจจะเป็นเรื่องของ เรียกว่ากรดไหลย้อนนะคือมันเป็นได้ทุกโรคที่เราเคยกังวลหรือว่าเราเคยผ่านประสบการณ์เหล่านั้นมานะครับมันจะกลับมาประทุอีกครั้งหนึ่งคราวนี้เรารู้ล่วงหน้านะครับเราทำอย่างไรเราก็ต้องเตรียมการว่าไอ้โรคภัยไข้เจ็บที่เราเคยเป็นเนี่ยมันมีปัจจัยเสี่ยงเรื่องอะไรนะครับบางทีปัจจัยเสี่ยงเรื่องของการนอนพักผ่อนไม่พอบางทีปัจจัยเสี่ยงเรื่องของอาหารการกินที่โอ้โหกินแหลกเลยแล้วก็ไม่ได้ดูนะครับร่างกายเลยว่าช่วงนี้โอ้กินได้ทุกอย่างประมาณนี้นะแล้วมันก็ประทุในร่างกายแล้วอวัยวะส่วนที่เราเคยสึกหรอมาก่อนนะครับมันก็จะปะทุในช่วงนี้ได้เพราะฉะนั้นเราก็เตรียมความพร้อมเราดูดวงเพื่อป้องกันนะฮะและประการต่อมานะครับในพื้นดวงคนราศีพฤษภมีดวงที่คนเคยช่วยเหลือเรามาก่อนก็สามารถที่จะกลับมาช่วยเหลือเราได้ครั้งหนึ่งนะครับและโปรเจกต์อย่างที่บอกครับ มันมีดวงการเคลียร์เรื่องของอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะครับอาจจะ เรียกว่าบางคนเมื่อสักครู่นี้บอกเรื่องมรดกไปแล้วนะบางคนอาจจะเป็นเรื่องของการซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับอสังหา ก็จะอยู่ในช่วงเวลาเหล่านี้ได้ด้วยนะครับแล้วบางคนก็อาจจะได้เรียกว่ากลับไปทำงานอยู่ทีมเดิมอาชีพเดิมสายเดิมบริษัทที่เคยผ่านมานะครับหรือว่าคนที่เราเคยทำงานร่วมด้วยเขาชวนไปทำงานร่วมกันนะครับอาจจะที่ใหม่อะไรก็ได้แต่ว่าสังคมบางคน เราได้กลับมาทำด้วยกันอีกครั้งหนึ่งเลยประมาณนี้นะครับเห็นไหมฮะว่าโดยรวมแล้วมันมีการขยับปรับเปลี่ยนนะฮะในเรื่องต่างๆเหล่านี้และถ้าถามว่าปกติดาวพฤหัสโคจรถอยหลังมันต้องมีทายเรื่องลำบากเรื่องอุปสรรคเรื่อง ความขัดสนหรือว่ามีอุปสรรคอะไรที่เราแบบโอ้วุ่นวายแน่นอนบางทีการขยับปรับเปลี่ยนเนี่ยมันสามารถที่จะเกิดความวุ่นวายเกิดไอเดียเกิดอะไรที่มันตื้อๆตันๆหรืออุปสรรคอะไรต่างๆนานาคือผมเชื่อว่าคนราศีพฤษภเจอหรือเผชิญเรื่องของอุปสรรคการแก้ปัญหา ตามปกติอยู่แล้วนะไม่ใช่ว่าเราใช้ชีวิตชิวๆสบายๆแล้วพอมีปัญหาแล้วเราไม่รู้ทำไงนะครับคือเราเผชิญปี2ปีเนี่ยนะ เรามีภูมิคุ้มกันค่อนข้างเยอะแล้วนะครับในเรื่องของปัญหาฉะนั้นมันเข้ามาก็ช่างมันเดี๋ยวเราแก้ได้แต่ว่าไอ้สิ่งที่มันจะเจอและเผชิญนี่แหละแล้วมันจะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนแล้วก็ไปในทางที่ดีขึ้นเรามาโฟกัสจุดที่มันเด่นๆกันดีกว่านะครับโอเคนะฮะวันนี้คนจบแต่เพียงเท่านี้ครับลาไปก่อนขอให้โชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจเสมอมาครับสวัสดีครับ